ถ้า fairy ในเกม The Sims 4 เริ่มจากศูนย์ชีวิตจะลำบากจริงหรือเปล่า เราจะแปลงเป็นร่างจิ๋วคุ้ยตามโซฟาหาเศษเหรียญและค่อยๆสะสมพลัง fairy จนกว่าจะเสกให้พืชโตพร้อมกันทั้งแปลงได้ผง fairy จะคืนชีพโนมให้มาทำสวนหาเงินล้านช่วยเราได้ไหม นี่คือ The Sims 4 ภาค Enchanted by Nature ค่ะ ไปลองลุยกัน
ภาคเสริม The Sims 4 ลดเยอะมากถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ หากคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อภาคเสริมกดชำระเงินสามารถคลิก
ก่อน
Apply Promo Code และใส่โค้ด Cupcake Sim 65 เป็นการ support คอนเทนต์นี้ได้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่หนองน้ำไร้บ้านไร้อาหารตรงนี้
ซึ่งเป็นที่ดินใน map ใหม่ของภาคนี้ ซึ่งอยู่ในโซนที่อยู่อาศัยของ fairy โดยเฉพาะค่ะ
นอกจากนี้นี่เป็นเวอร์ชันเกมที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะทำให้มีชื่อ creator เด้งไปมาตลอด gameplay การรีวิวนี้จะใช้ReShade
และใน
ทำให้เกมสว่างขึ้นเล็กน้อย
จากสีแบบนี้
เป็นสีประมาณนี้ค่ะ มาที่ซิม fairy ของเราชีมีชื่อว่าใบบัวนามสกุลบกเผื่อฟกช้ำอะไรในซีรีส์นี้จะได้รอดกัน เดี๋ยวนะคะ ช็อกแรกคือซิมเราเปิดมาก็ป่วยเลยงั้นหรอที่เห็นเป็นลายรูปเงิน simoleon ตามตัวนี้ไม่ใช่ดิฉันไป paint น้องนะคะนี่คืออาการป่วยใหม่ที่มากับภาคใหม่ และชื่อโรคที่เราเป็นคือ Simoleon Fever เขาบอกว่าโรคนี้ทำให้ซิมเราไอออกมาเป็นเงินค่ะ ไม่อยากรักษาเลยไม่รักษาก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวซิมสิ้นชีพมีเรื่องต้องดูแลเยอะไปหมดแต่อันดับแรกแดงจัดเลยคือค่า hygiene เรื่องความสะอาดเดี๋ยวมาดูซิว่าใกล้ๆบ้านเราทำอะไรกับความสะอาดของเราได้บ้างโอ้หน้าบ้านเรามีบ้าน fairy เล็ก ๆ หลังนี้อยู่ด้วยค่ะเมื่อคลิกที่บ้านหลังนี้ก็จะมี option นอน จัดปาร์ตี้อาบน้ำหรือจะเขย่าเอาผง fairy ก็ได้แน่นอนเราจะต้องเข้าไปอาบน้ำค่ะอยากดูแอนิเมชันละแล้วพวกเราจะทำยังไงกับโรคไอแล้วเป็นเงินคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคะดิฉันจะใช้อาบน้ำฮัลโหลออกมาเดี๋ยวนี้ชีเข้าไปจัดปาร์ตี้ค่ะคุณ
แย่แล้วค่ะดิฉันเพิ่งเห็นค่ะพวกเราเสี่ยงตายอย่างมาก การเป็น fairy จะมีสิ่งที่เรียกว่า emotional force หรือว่าพลานุภาพแห่งอารมณ์นะคะ ก็เทียบได้เป็นบาร์ความหิวสำหรับมนุษย์ค่ะ นี่ไงเจ๊คนนี้เพิ่งเข้าไปจัดปาร์ตี้มาดูซิว่าเราจะสูบอารมณ์จากเขาได้ไหมแนะนำตัวก่อน แล้วก็เลือก detect emotion หรือว่าตรวจจับค่ะว่าตอนนี้เขามีอารมณ์มากพอหรือมากเกินไปให้เราดูดซับและซิมเราก็จะทำแอนิเมชันนี้เลยค่ะสวยมาก นี่ค่ะมันก็จะขึ้นมาว่ามีอารมณ์ playful หรือว่ากำลังสนุกสนานค่ะฉะนั้นดิฉันก็ขออนุญาตดูดอารมณ์นี้ได้ไหมมาลองดูกันค่ะว่าแอนิเมชันจะเป็นอย่างไรตอนนี้จะดูดซับอารมณ์แล้วนะคะ emotional force ของเราจะเพิ่มหรือเปล่า
เพิ่มมานิดนึงค่ะ
และซิมเราก็จะย่อตัวน่ารักมาก แล้วก็เข้าไปอาบน้ำมันก็จะมีฟอง bubble ออกมาแบบนี้ดิฉันต้องการกำจัดอาการป่วยนี้ออกไปอย่างเร่งด่วน ฉะนั้นผิดแผนนิดหน่อยเราจะต้องเดินทางไปโซนคนปรุงยาค่ะ มาเดินทางกัน โซนของมนุษย์จะอยู่ติดทะเลได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองริมหาดในประเทศไอร์แลนด์ โซนด้านบนก็จะเป็นโซนของนักปรุงยาค่ะ โซนนี้สวยมากดิฉันชอบเป็นพิเศษ และก็มาถึงแล้วค่ะสวยงามมากนี่คือสวนสาธารณะงั้นหรอดิฉันชอบการตกแต่งตามขอบหน้าต่างมากๆเลยค่ะเถาไอวี่ที่มาใหม่นี้นั้น ว่าแต่ว่านักปรุงยาอยู่ตรงไหนอยู่ในพื้นที่สวนนี้หรือเปล่า
เจอร้านแล้วแต่ติดป้ายไว้ว่าปิดทำการ
ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มเขาปิดทุ่มหนึ่งค่ะ โชคชะตา
อยู่ไหวหรือไม่เนี่ย
เราต้องการดูดซับพลังอารมณ์จากใครก็ได้ตอนนี้ดูซิว่าคุณคนนี้เขาจะมีอารมณ์ที่ดีหรือเปล่า ถ้ามีเครื่องหมายตกใจหลังอารมณ์คุณเขาแปลว่า อารมณ์นี้มีพลังรุนแรงมากค่ะ ถ้าดูดซับไป อาจจะ overload เหมือนกันเป็นแม่มดที่ overload แล้วเสียชีวิตได้ในภาค Realm of Magic นั่นเองถ้าเราตรวจสอบแล้วไม่มีเครื่องหมายตกใจเราก็ดูดซับได้ค่ะตอนนี้ไม่รู้จะรักษาอาการป่วยเช่นไรต้องรอหมอมาเปิดร้านยาก่อน
ถ้าเรา ค่ะ
อะไรคือการเปิดซีรีส์มาจุดประสงค์คือการเริ่มจากศูนย์หาเงิน แต่ความลำบากคืออาการป่วยซะอย่างนั้น Notification อันตรายอะไรอีกคะเนี่ย
Notification
Balance and Imbalance มันเกิดขึ้นเพราะเราอยู่ใน negative emotion หรืออารมณ์เชิงลบเป็นเวลานาน ซึ่งการติด buff ป่วยเนี่ยแน่นอนนะไม่เกิด negative emotion ค่ะ คือตอนนี้เกม The Sims 4 ได้มีระบบ balance กับ imbalance คือความสมดุลในร่างกายค่ะ และสามารถแก้ไขได้ด้วยการใกล้ชิดกับธรรมชาติ เราก็จะไปสู่gauge bar สีเขียวมากขึ้น เราจะสามารถเลือก option compliment plant ก็คือชมน้องพืชได้ค่ะว่าน้องพืชเก่งมากเลยที่รอดชีวิตได้พี่จะไม่รอดอยู่แล้วค่ะตอนนี้ก็จะ
นี่
shift มาสู่ด้านสีเขียวแล้วเราดีขึ้นแล้วไม่รวมถึงระบบโชคดีโชคร้ายเลยนะคะ
นี่ยัง
ถ้าเป็นซิมที่โชคดีก็มีโอกาสหาของได้ง่าย และถ้าโชคร้ายก็ตรงกันข้ามเลยค่ะดิฉันสามารถอาศัยอยู่ที่สวนสาธารณะไปก่อนได้ไหมเขามีfacility
และ ดิฉัน
อะไรหรือเปล่าเขามีห้องน้ำค่ะโอ้โห
โอ้
นี่ก็คือได้เห็นเฟอร์นิเจอร์ในภาคนี้คร่าวๆ ดูกระจกกับชักโครกนี่สิคะดิฉันก็จะมาที่
คะ
sink แล้วก็เลือก option splash in water อาบน้ำล้างตัวซะหน่อย
อ๋อไม่นะ
นี่นะคะ น้องก็จะย่อขนาดแล้วก็โหน่ารักมาก ก็จะเล่นในอ่างล้างมือแบบนี้เลยค่ะโหแล้วก็จะมีผง
ค่ะ โห
fairy กระจายกระจายออกมางั้นเหรอคะค่าความสะอาดก็ขึ้นดียิ่งกว่าการล้างมือค่ะเนี่ยจะเต็มแล้วสวนสาธารณะนี้ไม่มีบ้าน
และ
fairy ไว้คอยรองรับ fairy ป่วยที่รอพบแพทย์เหรอคะเราสามารถนอนพื้นได้
นี่ค่ะ และ
น้องก็นอนพื้นแล้วค่ะ เราได้เรียนรู้การใช้ธรรมชาติในการดูแลตนเอง และสิ่งนี้เป็น skill ด้วยงั้นเหรอสาเหตุที่ต้องมี
คะ
skill นี้เพราะในระยะแรกที่เราใช้ธรรมชาติในการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการอาบน้ำเราจะยังไม่สบายตัวค่ะ เมื่อเราพัฒนาทักษะการอยู่ร่วมกับธรรมชาติสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
การนอนบนพื้นดินจะไม่เจ็บหลังอีกต่อไปอยู่ๆก็บิน
อยู่ๆ
high speed ไปไหนอะเป็นไรอะ
ชีมาอาเจียนในชักโครก
ไม่ได้คิดเลยว่าจะติดอยู่ใน loop นี้ก่อนที่จะได้เริ่มหาเงินจริงจังเนี่ยที่มีคืออันนี้ค่ะยาแบบ
สิ่ง
holistic หายหรือเปล่าขอให้หายด้วยเถอะทุกคนตอนนี้ก็หายอุ้ยหายพอหายปุ๊บเราก็มานอนพักอีกสักรอบเกมบอกว่าชียังไม่เคยชินกับการหาที่ที่มันเหมาะกับ
ติก และ แล้ว ค่ะ
curve ของตัวเองก็เลยยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ดิฉันอยากจะรู้ว่า
ไข่
fairy ที่เริ่มจากศูนย์แบบศูนย์จริงๆ ไม่ใช่โชคดีได้รับทุกขลาภแบบชีใบบัวบกเนี่ยเราจะทำยังไงกันฉะนั้นใส่สูตรให้เหลือเงินเพียง0 simoleon นะคะนี่ที่นี่ก็จะมีโซฟาอยู่ตัว
นี่
2 ตัวใช่ไหมดิฉันก็จะคลิกไปที่โซฟาเราก็สามารถเลือก option shrink and play หรือว่าหดตัวแล้วก็เล่นในโซฟานี้กันได้ค่ะ และเมื่อเราตัวเล็กหากมีใครทำเหรียญตกในซอกโซฟานี้ก็จะหาเจอเป็นคนแรกแอนิเมชันเหมือนเวลาผีสิง
ค่ะ เรา แอ
object เป๊ะๆเลยค่ะ เพียงแค่มีแสง fairy ออกมาแค่นั้นเองได้
หา
29 simoleon แรกแล้วค่ะ ดูซิว่าโซฟาตัวนี้จะมีใครทำเหรียญหล่นไว้หรือเปล่าตกปลาแรกๆอาจจะไม่ได้เงินขนาดนี้ด้วยซ้ำครั้งที่
ค่ะ ตก
2 ได้ 15 simoleon ค่ะ ตอนนี้มี 44 แล้วโอ้เราสามารถเล่นกับชั้นหนังสือได้ด้วยค่ะซึ่งชั้นหนังสือเห็ดนี้น่ารักมาก
โอ้ ค่ะ
ด้านบนนี้มีเก้าอี้ไม่รู้ว่าเราหดตัวเล่นได้ไหมเอ้ยเราหดตัวคุยเก้าอี้ด้านบนก็ได้ค่ะดิฉันนึกว่าจะต้องเป็นลักษณะแบบโซฟาเท่านั้นน่ะใครที่ทำเหรียญตกในซอกโซฟาดิฉันก็ขอเก็บไปให้หมดละกันห 63 simoleon แล้วค่ะการใช้พลัง
ซึ่ง
fairy เนี้ยเป็นการใช้ emotional force หรือพารานุภาพแห่งอารมณ์ที่บอกไปต้องคอยระวังไม่ให้แห้งเหือดนะคะ
เราต้อง
อย่าเผลอใช้พลังจนหมดเกลี้ยงล่ะตุยได้เลยสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถคุยอันเดิมซ้ำได้ไหมคะเนี่ยอันข้างล่างเนี่ยฉันไม่มั่นใจนะว่าถ้าคุยซ้ำแล้วเนี่ยเราจะได้เงินซ้ำด้วยไหมคุณคะทำไมคุยไปก็ได้เงินไปเรื่อยๆเลยคะเนี่ยวนได้งั้นหรอแต่เมืองนักปรุงยาสวยอย่างมากเลยค่ะดิฉันชอบเมืองนี้เป็นพิเศษเลย
ดิฉันสงสัย ซึ่ง เฮ้ย หรอ
และนี่ก็คือห้องสมุดที่สามารถมา donate หรือว่าบริจาคหนังสือใช้แล้วได้ด้วยนะมีความต้นไม้ทะลุหลังคาด้วยอะมาแล้วค่ะวุ่นวายอย่างมากออกไปรักษาตัวอยู่เป็นเวลา
เดี๋ยว กลับ
1 วันเต็ม แล้วก็มีเงินในกระเป๋า 118 simoleon เฮ้ยนอกจากนี้เมือง
เฮ้ย
fairy ในเวลากลางคืนเห็ดเขาเรืองแสงทั้งเมืองด้วยงั้นเหรอคะและพลังแห่งอารมณ์ของเราก็ drop เกือบครึ่งแล้วฉะนั้นดูซิว่าเราไปดูดซึมอารมณ์ของใครได้บ้างซิว่าเราคุยกับ
มาดู
fairy ท่านนี้ได้ไหมนี่ขอดูดซับอารมณ์เธอหน่อยได้ไหมจ๊ะโอ้ไม่นะ
โอ้
อารมณ์ของเขารุนแรงค่ะมีเครื่องหมายตกใจเคยดูดพลังอารมณ์ที่มีเครื่องหมายตกใจไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า
เรา
buff overload ของเราไม่มีแล้วฉะนั้นดิฉันก็เดาว่าน่าจะดูดได้ไหมอะเราก็จะติด
นี่ค่ะ
buff overload 6 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องระแวดระวังห้ามดูดพลังมั่วๆเด็ดขาดขอสำรวจเมือง fairy ก่อนละกันนะคะ ตรงนี้มีอะไรอะคลิกได้ไหมเราสามารถคลิกมาที่หินแล้วก็
เฮ้ย
teleport
teleport
ไปที่ไหนไปที่เมืองลับแลค่ะของภาคหลักถ้าข้ามสะพานไปตรงนี้ก็จะเห็นต้นโอ๊กใหญ่ที่มีบ้านตรงกลางแบบนี้เลยค่ะคือลำธารในเมืองนี้นะคะ
และ และนี่
ก็จะไหลทั่วเมืองเลยรวมกับเห็ดที่เรืองแสงนี้ก็คือ magical สุดๆ บ้านหลังใหญ่มาก ตรงนี้เป็นบ้านของตระกูล King and Queen ของ Fairy ค่ะตระกูลที่ชื่อว่า
เป็น
Summer Dream เขาบอกว่าเอามาจาก The Sims 2ดิฉันก็ไม่เคยเล่นภาคนี้เหมือนกันนี่คืออะไรคะเนี่ยเราเอาไปปลูกบ้านเราได้ไหมสามารถใช้ผง
ตรง ซิม
Fairy เปลี่ยนออร่าให้ต้นนี้มาเปลี่ยนระดับ
เพื่อเอา
balance แล้วก็โชค โอ้โห มี gameplay เยอะมากเราชะล้างด้วยดอกออร่านี่อารมณ์เครียดของเราจะหายไปไหมเฮ้ย
ถ้าเรา
เราย่อแล้วก็เข้าไปเล่นกับน้องต้นไม้แล้วเสียงเราก็กลายเป็นเสียงเล็ก ๆ ด้วยบ่อน้ำตรงนี้สวยงามมากอยู่ในเมืองเราเองนะคะ
บอก
เราลองไปว่ายดูกันคลิกตรงนี้เราจะสามารถถามน้องบ่อน้ำวิเศษได้ค่ะว่ารู้สึกอย่างไรกันว่าบ่อน้ำนี้เก็บอารมณ์ไว้หลากหลายค่ะ
เมื่อ ว่า
ต้องถามก่อนว่าตอนนี้มีสถานะอารมณ์เป็นเช่นไรถ้าเราอาบน้ำในบ่อตอนที่บ่อมีอารมณ์
แล้ว
confidence เราจะมีอารมณ์มั่นใจด้วยหรือเปล่าซิมเราก็จะลงไปแช่ในลักษณะนี้เลยค่ะ
และ
ไม่ว่าในบ่อจะมี emotion อะไรเราก็ดูดซึมเข้าไปเลยเมื่อนี้เป็นพลังเชิงบวกดิฉันขอเก็บน้ำจากบ่อนี้ได้ไหมเผื่อไปหลอกขายใครได้
ในเมื่อ
นี่ก็จะทำการเก็บน้ำแล้วค่ะอ๋อดื่มได้ด้วยเราก็จะกลายเป็นคนมั่นใจเฮ้ยเจ๋งมากเลย
อ๋อ
แล้วซิมเราก็สามารถอาบน้ำในบ่อได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น nature living skill skill การอยู่ร่วมธรรมชาติเหมือนกับการนอนพื้นเป๊ะๆดิฉันอยากทราบอีกอย่างว่าเราจะเก็บผง
เลย
fairy ได้ที่ไหนเนื่องจากผง fairy เป็นประโยชน์อย่างมากในการเสกให้โนมมาช่วยเราทำสวน หรือว่าเอาไว้เสกต้นไม้ให้โตเร็วผง
ปัด
fairy ออกจากตัวออกไปไหนออกไปแล้วเราเก็บได้ไหมและ
โอ้
fairy dust เขาก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราแบบนี้เลยมี 8 กองเมืองนี้เต็มไปด้วยต้นหน้าตาแวววาวสวยงามทั้งนั้นเลยงั้นหนอนี่คืออะไรอะเก็บเกี่ยวเสร็จเราจะได้น้ำแห่งอารมณ์
เมือง พอเรา
1 2 3 ขวดเลยงั้นเหรอคะดิฉันเอาน้ำยาเหล่านี้ไปขายขึ้นราคากับพ่อค้าปรุงยาได้ไหมสามารถขายน้ำยาให้เขาได้ค่ะแต่ต้องเป็นน้ำยาที่ปรุงเสร็จเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นแค่น้ำยาเปลี่ยนอารมณ์ธรรมดาบ่ได้จะต้องเป็นการผสมกับอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันเกิดความ
อ๋อเรา จะมา
advance ก่อนตอนนี้พวกเราง่วงนอนและขอเลือก
และ
option รีบมานอนตรงนี้ก่อนที่จะหน้าคว่ำจากการบินปกติแล้วเราสามารถ
นอกจาก
instantly fly หรือว่าบินแบบหายตัวทันทีทันใดมาตรงนี้ได้เลยอาบตรงนี้ได้ไหมอาบตรงนี้ได้ค่ะ
ถ้า
โห มีระบบนี้ด้วยอ่ะถ้าคลิกตรงน้ำลึกเกินไปก็บอกว่าอาบไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำตุยต้องคลิกตรงตื้นๆค่ะถึงจะอาบได้มา
เสียเวลา
อย่างมากไปกับการเรียนรู้ระบบต่างๆในเมืองตอนนี้ก็ยังค้างเงินกันไว้ที่118 simoleon จากการคุยโซฟาค่ะเดี๋ยวดูซิว่าเราจะพยายามทำสวนหรือว่าใช้ประโยชน์อะไรจากพลัง fairy ในการทำสวนแพงๆได้ไหมฉันก็จะมาที่หมวดหมู่ Fairy Ability หรือว่าพลังของ Fairy ค่ะจะสะสมพลังทั้งหมดเพื่อการเลี้ยงดูพืชให้เติบโตไปขายได้เงินเยอะๆ
ค่ะ Magic Channel through Fairy with nature has powerful result.
เราสามารถเป่ามนต์ใส่พืชให้ต้นนั้นไม่ต้องรดน้ำไม่มีแมลงแล้วก็ไม่ต้องกำจัดวัชพืชด้วยไม่ใช่แค่นั้นต้นพืชเหล่านี้จะโตเร็วด้วยค่ะเฮ้ยเป่ามนต์ปุ๊บเดินหนีได้เลย
ไม่
พลังที่2คือ Manifest Seed สามารถคลิกไปที่ตนเองแล้วก็เสกให้มีเมล็ดพันธุ์หายากในกระเป๋าเราได้ทำให้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปล่าเลยค่ะอยู่บ้านเฉยๆก็จอยๆเลยมีของหายากในกระเป๋าที่3พลังที่3ของเราคือเราสามารถ
เรา อึ้ง
copy ของที่เก็บเกี่ยวมาแล้วได้ด้วยมันไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนแล้วค่ะความรวยดิฉันก็จะซื้อพลังทั้ง3ข้อนี้เลยนะคะ Manifest Seed เราสามารถที่จะให้เขาเสกเมล็ดพันธุ์ได้ในกระเป๋าเอ้ยลองรีบอาบน้ำให้เสร็จได้ไหมใบบัวบกใช้เวลาอย่างมากในการถูรักแร้เนี่ยก่อนที่เราจะใช้พลังดิฉันก็จะเติมเงินด้วยการขาย
Manifest หล่อน ก่อน
potion อารมณ์อันนี้ออกไปให้หมดที่เราดูดมาได้จากต้นพืชพิเศษนั้นนะคะได้เหยือกละ15ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยไปไม่เป็นไรตอนนี้เราเสกเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองเรียบร้อยโหดิฉันชอบแอนิเมชันดิฉันจะดูซิว่าเราสามารถเสกเมล็ดพันธุ์หายากอีกรอบได้ไหมดีงามสามารถเสกอีกรอบได้เลยค่ะเรียบร้อยมาอยู่ในกระเป๋าเอ้ยไปดูกันว่าเราเอาอะไรไปปลูกได้บ้าง
ได้ ไป ดี ค่ะ
Amazing เราได้หนึ่งในดอกไม้ที่ปลูกแล้วรวยที่สุดในเกม The Sims 4 ค่ะกล้วยไม้นอกจากนี้ก็คอยปัดผง
นอก
fairy ออกจากตัวเก็บใส่กระเป๋าไว้ค่ะทุก6ชั่วโมงต้องเก็บไว้และเราก็จะค่อยๆดูดซับพลังเชิงลบของเขาออกให้หมดเลยค่ะการทำดีและเราก็ได้เกรดบาร์พลังขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยขอดูดพลังก่อนค่ะเพราะต้องใช้อีกเยอะค่ะในการปลูกพืชปลูกผักขอดูก่อนนะคะว่าเรามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเมืองนี้อีกได้ไหมก่อนที่จะกลับจริงๆโอ้ตรงนี้น่าสนใจเหมือนเราจะคลิกได้ด้วยนะตรงนี้ก็จะมี
เป็น ขอ ขอ โอ้ ตรงนี้
option summon หรือว่าอัญเชิญมาด้วยเราจะอัญเชิญใครอ่ะมาก็ทำการอัญเชิญแล้วค่ะอู้เป็นการโยนใบไม้นะคะอัญเชิญท่านออกมาที
ออก
มาแล้วนี่คือใครคะเนี่ยเขามีชื่อว่า Spruce Almighty ค่ะท่าน Spruce ผู้ยิ่งใหญ่ขอให้ความร่ำรวยให้โชคอะไรเราได้ไหมไม่มั่นใจว่าสามารถจีบได้ไหมสำหรับซีรีส์นี้เงินยังไม่ได้แต่ผู้ชายมาแล้วจ้ะเดี๋ยวนะคะพอตีสนิทแล้วเราสามารถเลือกชื่อเขาแล้วก็บอกให้เขาช่วยเราทำสวนได้ด้วยค่ะวูฮูแบบ
และ วู
fairy เป็นอย่างไรดูซิและการวูฮูแบบ
และ
fairy ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็คือเราจะทำให้เขาตัวเล็กเหมือนเราแล้วก็ลอยขึ้นไปในอากาศโรแมนติกอ่ะน่ารักตรงที่เราทำให้เขาตัวเล็กเหมือนเราก่อนแม้ว่าเขาจะไม่ใช่
มัน
fairy ก็ตามไปค่ะกลับบ้านไปปลูกกล้วยไม้แล้วก็ลองใช้พลังพิเศษสักทีว่าแต่ว่าซิมพวกเราจะไม่ท้องใช่ไหมคะ
ตาม คุณคะโรคอะไรอีกคะเนี่ยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เหรอ
โรคที่เราเป็นคือผิวหนังเราจะเหมือนเห็ดมันจะล่อให้โนมมาเดี๋ยวนะคะก่อนที่จะปลูกดิฉันจำได้ว่าเราซื้อความสามารถให้
เดี๋ยว
fairy เราเนี่ยสามารถที่จะ double ผลผลิตในกระเป๋าได้ใช่ไหม
คุณคะโนมเสกอะไรใส่เรา
เขาบอกว่าโนมที่โผล่มาบ้านเราโชคดีค่ะเป็นโนมดีเขาได้ร่ายมนต์เพื่อปกป้องเราพลังต่อกันค่ะในการเพิ่มจำนวนผลผลิตในกระเป๋าเนี่ย Duplicate Harvestable พลังนี้ดีมากเรามีกล้วยไม้4หน่อแล้วค่ะทำอีกทำอีก
ใช้ กัน
แล้วก็ขอดูดพลังแล้วนะคะที่ฉันจะเอาพลังไป Copy พืชผลของดิฉันพวกเราเลื่อนขั้นความเป็น
ค่ะ
fairy สามารถซื้อความสามารถพิเศษเพิ่มได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นสาย nature ก็จะมีสิ่งนี้ที่เจ๋งมากค่ะ เรียกว่า growth eruption ระเบิดพลังครั้งเดียวพืชที่เราปลูกลงดินทั้งหมดจะโตพร้อมเก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยค่ะ
ระเบิด
คุณแกนดัฟยังอยู่บ้านงั้นเหรอคะฉะนั้นดิฉันตั้งชื่อเขากัน นอกจากนี้เราสามารถใช้ผง fairy ทำให้เขามามีชีวิต แต่เราต้องเลือกค่ะว่าจะให้เขาทำหน้าที่อะไรในบ้านเรา มาทำความสะอาด มาทำสวน หรือว่าปกป้องเราจาก gnome ชั่วร้าย เขาบอกว่า gnome นี้จะสามารถไล่ได้กระทั่ง Grim Reaper ดิฉันไม่ตายแล้วจ้ะ ไม่กลัวตายจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆเริ่มแล้วค่ะ
เริ่ม
เริ่มโรยผง fairy แล้วจงมามีชีวิตมาปกป้องฉันจาก Grim Reaper ฟริงนี่คือเขากำลังปกป้องเราเรื่อยๆนะคะคำว่ามีชีวิตก็คือเขาจะขยับขยับขยับแค่นี้เองเพิ่มจำนวนกล้วยไม้กันดิฉันไม่กลัวแล้ว
นี่ มา
พลังเวทมนต์ overload แล้ว Grim Reaper ก็ทำอะไรฉันไม่ได้ แล้วคุณ gnome คนแคระนี่เขาก็เสกเมล็ดพันธุ์ให้เราค่ะ
ได้
โอ้โหชีเป็นคนโชคดีนะเนี่ยมีโชคถึงที่เลยกำลังจะก๊อปปี้กล้วยไม้ต่อพลังหมดจ้ะมีวิธีอื่นไหมที่เติมพลังฉุกเฉินดิฉันไม่อยากออกนอกบ้านเนี่ยเราสามารถรวบรวมผง
อ้าว
fairy 5กองแล้วก็เติม emotional force ให้ตนเองได้ ฉะนั้นก็ลองดูสิจะทำการเติมพลังให้ตนเองแล้ว
นี้
มีผง fairy สักอย่างทำอะไรก็ได้ และก็เติมพลังเรียบร้อยได้แค่นี้นึกว่าจะเติมได้จนเต็มเสียผง fairy มีตั้ง5ผงขอนอนในบ้าน
มา
fairy หน่อยมีคนนอนอยู่นอนด้วยกันได้ไหมอาจจะมีหลายเตียงก็ได้ด้วยความที่บ้าน fairy มี fairy มาพักเยอะเราก็จะสามารถเขย่าเอาผง fairy ได้เราต้องใช้กันอีกเยอะฉะนั้นออกมาแล้วก็เขย่าเอาผง
ค่ะ
fairy กันการเขย่าแล้วค่ะขอผง fairy หน่อยนะขอเยอะๆเลย thank you ใกล้แล้วค่ะใกล้จะ20
ใกล้
ต้นแล้วเฮ้ยถ้าเราทำไปเรื่อยแล้วมันใช้พลังไม่เยอะนี่ดิฉันก็สามารถ aim high ก็คือเรา copy ไปเป็น 50 ต้นเลยได้ไหมตอนนี้เป็นเวลา4โมงเย็นดิฉันอยากจะหายจากโรคลายเห็ดนี้แล้วฉะนั้นเราเดินทางไปหาพ่อค้ายาอีกเหมือนเดิมไปโอ้มารอบนี้มียามากขึ้นแต่ไม่มียาที่เราต้องการค่ะจำเป็นต้องเสี่ยงตายแล้วล่ะงานนี้หายารักษาไม่ได้ออกไปทั้งวันสวัสดีกันดาฟเรากลับมาแล้วดาฟปกป้องเราจาก
ไหม แกน
Grim Reaper ด้วยเราหาน้ำยารักษาการป่วยไม่ได้อะแต่อยากปลูกกล้วยไม้ละแล้วเราก็ก๊อปปี้กล้วยไม้จนตอนนี้มีในกระเป๋าทั้งหมด 20 อันอย่างที่ต้องการอาจจะไม่ได้เรียงสวยงามนะคะอยากจะรู้ในแง่ของการหาเงินอย่างรวดเร็วก่อนว่าจริงหรือเปล่าดีจริงหรือเปล่านอกจากนี้เรายังมี
การละ นอก
gnome สายทำสวนในกระเป๋าด้วยที่ฉันก็จะลากออกมาวางค่ะถ้าเราเสกให้เขามีชีวิตนอกจากเขาจะช่วยเราดูแลสวนแล้วเขายังเพิ่มคุณภาพผลิตผลเราด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เหมาะอย่างมากกับคำว่าเศรษฐีชั่วข้ามคืนค่ะ
เฮ้ยเขาเพิ่มคุณภาพแล้วน้องเกิดทันทีเลยน้องกล้วยไม้เราเกิดทันทีเรายังไม่ทันใช้มนต์ของเราเองเลยอะค่ะเขาส่งพลังให้ต้นไม้ไม่หยุดแล้วก็มีหยดน้ำเรื่อยๆก็คือน้องชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะเขาก็จะย้าย
น้อง ค่ะ
area ในการดูแลต้นไม้ให้เราไปเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่เขาย้ายที่เราก็จะได้ถุงเมล็ดพันธุ์เต็มไปหมดตอนนี้เต็มกระเป๋าคือนับไม่ไหวเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้เราใช้พลังอะไรกับพืชเราไม่ได้เลยพลังหมดอีกวิธีในการเพิ่มพลัง
เรื่อย
Fairy Emotional Force ก็คือเข้าไปในบ้าน Fairy น้อยนี้ค่ะเราก็จะค่อย generate หรือว่าค่อยเพิ่มพลังขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเหมือนเข้าไปนอนนั่นแหละค่ะสักพักก็จะเต็มแล้วใช่ไหมนี่ค่ะจะเต็มแล้วไม่ทราบอย่างนี้ตั้งนานแล้วแหมก็ไปเดินดูดพลังคนอื่นอยู่ได้เนี่ยค่ะอยู่หน้าบ้านเราเองด้วยเราเติมพลังเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมค่ะคลิกไปที่บ้านก็จะมาที่
ฟิล แล้ว นี่
option รูปหัวใจ regenerate emotional force นี้ได้เลยโหแล้วนี่ก็คือท้องฟ้า
โอ้
cotton candy สีลูกกวาดในช่วงเวลา2 ทุ่มเติมพลังได้คึกขนาดนี้ก็ให้บ้านนี้ชื่อ M150 แล้วกันเหมาะที่สุดเอ๊ะเดี๋ยวนะคะอาการป่วยของเราหายไปเลยค่ะทำไมน้องโดม2คนที่บ้านเรานี่เงียบจังเลยอ่ะไม่กระดุกกระดิกเลยอ๋อดิฉันเข้าใจแล้วเราทำให้เขามีชีวิตได้แค่ชั่วคราวแค่นั้นค่ะใช้ผง
อ๋อ
fairy ทำให้เขามีชีวิตได้สัก 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นเองตอนนี้ก็ออกดอกแล้วเรียบร้อยทั้งหมดยังไม่ทันใช้เวทมนต์ใดๆเลยเจ้าค่ะจริงเหรอทุกคนคะถ้าเรา
และ จริง
gardening skill ถึงเลเวล8เราจะสามารถ super sale ได้ 125,000 คืออยาก
คืออยาก
super sale มากเลยอยากจะได้ gardening skill level 8นะบัด now เลยแต่ว่ายังไม่ได้ฉะนั้นดิฉันก็จะขายธรรมดาไปก่อนและในระหว่างที่น้องโนมดูแลต้นพืชอย่างขมักเขม้นเราก็ทำการเก็บเกี่ยวทันทีเลยค่ะมาเดี๋ยวทำให้นมมีชีวิตครั้งหนึ่งดูนาง
เดี๋ยว
drop เมล็ดพันธุ์สิคะเหมือนจะให้ดิฉันส่งออกนอก5ประเทศการไปเปลี่ยนหน้าปกหาเงินล้านด่วนหาได้แน่ๆเลยค่ะ1ล้านเนี่ยฉันมีเมล็ดพันธุ์เต็มกระเป๋าไปหมดไม่ไหวแล้วได้โปรดหยุดเสกลูกแม่บ่ไหวแล้วขอดูแลตัวเองใน
จะ ทำ ดิ เดี๋ยว
M150 สักครู่เดี๋ยวกลับไปดูแลสวนหลักล้านของเรากันมาก๊อปปี้รัวๆพลังหมดก็ไปหา M150 โอ้โหเจอโฟลละเราก็ได้เลื่อนขั้นระดับของการเป็น
และ
fairy แล้วพลังด้าน
ค่ะ
nature ระดับสูงคืออะไร bloom plant เราก็สามารถสั่งให้เขา bloom ต่อหรือว่าพร้อมเก็บเกี่ยวเลยคุณคะส่วนกล้วยไม้กับแก้วมังกรดิฉัน
ดิฉันก็เป็น fairy คนแรกที่ได้ขึ้นนิตยสารฟอร์บในเรื่องของอายุน้อยร้อยล้านค่ะ
ขอ pause จัดการกระเป๋าตัวเองนิดนึงค่ะก็คือจะขายออกไปให้หมดเลยอะไรที่เราไม่คิดจะปลูกกันอยู่แล้วที่เคยโกรธเกลียดโนมเวลาที่โนมมา
ใครที่
Harvest Fest ก็ให้อภัยน้องเถอะค่ะน้องมีบทบาทในการรวยหลักล้านอย่างมากในภาคนี้ทำให้ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าตังค์ถึง
น้อง
16,000 ค่ะคุณเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันกล้าพูดว่าซิมอาจจะมีเงินในบัญชีมากกว่า1ล้านปกติเล่นกัน3 EP ทุกคนก็จำได้ซีรีส์น้องพร้อมพงษ์ทำนาเล่นกันอยู่ 4-5 EP กว่าจะเสร็จได้เสกทีเดียวบุ้มแล้วดูสิว่าพื้นที่ในการเสกมันครอบคลุมกว้างแค่ไหน
เราจะ
ต้องขอหยุดจากการปลูกผักสักครู่ค่ะเพราะว่าดิฉันลืมไปว่าถ้าปลูกกันนานเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราไม่ขายเดี๋ยวน้องจะเน่าเอาน้องกล้วยไม้ที่เติบโตพร้อมขายนี่แล้วตอนนี้มีเงิน 64,000 อย่างก้าวกระโดดเศรษฐีชั่วข้ามคืนก็มา 71,000 แล้วค่ะอาจจะไม่ต้องการ
ค่ะ
gardening skill level 8 ด้วยซ้ำนะคะเนี่ย 127,000 ค่ะโอ้โหไม่สนว่าพื้นที่ใหญ่แค่ไหนน้องโนมทำหน้าที่หายตัวแวบส่องแสงวาบเลยอะแสงไฟธรรมดาไม่ต้องสปอร์เห็ดเรืองแสงมาเองจ้ะดิฉันขอทุบขายได้ไหมนี่ขอบคุณหน่องมากหายโกรธน้องแล้วอโหสิกรรมให้กับความชั่วร้ายของน้องจากภาคอื่นๆพอน้องโนมดูแลพืชให้วันต่อมาพืชพร้อมเก็บเกี่ยวเลยค่ะเฮ้ย
โอ้ แสง ขอบ แล้ว
sell all กันค่ะคุณคะรอบนี้วันนี้เราจะมีเงินเท่าไหร่กันเนี่ยเสกให้ทุกอย่างเจริญเติบโตแบบบุ้มเป็นโกโก้ครันช์ดูสิว่าจะได้ผลระยะไกลแค่ไหนบุ้ม
<gasps>
magical ทุกอย่างเติบโตเจ้าค่ะเฮ้ยแต่ action เนี้ยใช้พลังเยอะมากฉะนั้นจะต้องขอไปเติม
แต่
M150 สักครู่แล้วก็
แล้ว
warp มาลงตรงนี้ดูซิว่าเราทำให้ทุกต้นแบบออกดอกเลยได้ไหมเดี๋ยวนะคะเหมือนเราจะเสกได้แค่ต้นเดียวงั้นเหรอที่ขอให้เขาออกดอกพร้อมเก็บเกี่ยวเลยอะโอ้โหได้ต้นเดียวค่ะคุณดิฉันนึกว่าเสกได้ทีเดียวทั้งทุ่งโอ้โหแต่แค่นี้ก็
เดี๋ยว
feel อนุมัติเงินด่วนมากอะได้เงิน 1,250 อย่างรวดเร็ว
มีเงิน
630,000ดิฉันมั่นใจอย่างมากภายในพรุ่งนี้เช้าเรามี1ล้านแน่นอนค่ะ
ตื่นขึ้นมาโรยผงแฟรี่ให้โนมเดี๋ยวนี้โนมช่วยด้วย
และตอนนี้แฟรี่ของเราก็ได้เป็นหัวแถวเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้อยู่ในอากาศเยอะมากจนโกยไม่ทันเลยค่ะตอนนี้มันจะเสียก่อนฉะนั้นดิฉันต้องรีบให้มาขายด่วนๆเลยต้นได้ถึง
เงิน บาง
20,000 โอ้โหต้นนี้ 18,000 12,000 เพราะว่าโนมมาดูแลเพิ่มคุณภาพให้นะคะ
2-3 วันมานี้นอนปลูกสลับกับขายแค่นี้ก็เอ้ยใกล้แล้ว 951,000 ค่ะ
กำลังจะมีเงินล้านกันในไม่กี่วิแล้วใช่ไหม
และได้1ล้าน simoleon ค่ะ
งานนี้นอกจากพลังแฟรี่ที่สะสมกันมาอย่างยากลำบากแล้วต้องขอบคุณน้องโนมด้วยมีส่วนอย่างมากถ้าน้องโนมไม่มาเพิ่มคุณภาพให้พืชของเราเราก็คงไม่ขายได้ราคาแพงขนาดนี้ตอนนี้มีเงินถึง
ตอน
1,170,000 เสมือนถูกหวยชั่วข้ามคืน
น้องส่งสัญญาณหา ET หรือเปล่าคะดูลักษณะการหว่านสิ
มันแอบเรียงเหมือนมนุษย์ต่างดาวอยู่นะดูสิเป็นวงกลมออกมาจากศูนย์กลางแล้วก็กระจายเรื่อยๆในที่สุด
และ
challenge เงินล้านก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าขายทั้งหมดนี้ออกไปอีกก็อาจจะมี2ล้านเลยก็ได้
สรุปได้ว่าแฟรี่รวยมากค่ะแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้เล่น
อาชีพที่มาใหม่คือนักบำบัดสายธรรมชาติ
หรือจะไปเคาะตามบ้านดูแลผู้ป่วยรักษาอาการตามโรคคอยขุดหาของปรุงยาให้คนอื่นก็ได้ค่ะน่าสนใจมากค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบหวังว่าจะได้รับความสุขความสนุกและไอเดียประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อภาคเสริมนี้หรือไม่นะคะเจอกันใหม่ใน
เอาละ ไว้
challenge ต่อๆไปมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยค่ะสิ่งที่น่าสนใจเลยคือการเป็นแฟรี่ชั่วจะเป็นอย่างไรขอบคุณอย่างมากที่สนับสนุนกันนะคะไว้เจอกันในครั้งต่อไปเร็วนี้ค่ะบ๊ายบาย
ขอบ